ผลไม้แช่อิ่มจากไร่นภดล เราได้มะกอกฝรั่งแช่อิ่มมา นี่ถุงไซส์ละครึ่งกิโลนะ แบบนี้เลย
ดู น่ากินมาก กินแบบไม่จิ้มก่อน รสชาติแบบหวานอมเปรี้ยวแบบนิดๆกำลังดี ไร่เขาคัดแต่ลูกอ่อนๆมา กินได้ทั้งเม็ดเลย
เพลินนะ แช่อิ่มกำลังดีอะ กรอบจริงว่ะ ไม่คิดว่าเขาจะเอาอ่อนๆมาแช่อิ่มได้เนาะ กินได้ทั้งลูกจริงๆ
พริกเกลือเขามีแถมมาให้นะ ชิมพริกเกลือเขาก่อน โอ้ย พริกเกลืออร่อยกำลังดี สามรสจริงๆ แต่ว่าใครอยากกดสั่งไปกินแล้วอยู่คนเดียวกลัวกินไม่หมด แช่ตู้เย็นได้ถึง 2 เดือนจ้ะ ที่สำคัญนะ สินค้าเขามี อย. จ้ะทุกคน อุ้ยรสมากนะ ทั้งกรอบทั้งอร่อยนะคะ แล้วก็ปลอดภัย ไร่เขาเคลมมาเลยว่า เขาไม่ใส่สารดอง ไม่ใส่สารกันเสียจ้ะ เมื่อก่อนคิดนะว่าคือมะกอกฝรั่งเนี่ยมันจะต้องกินได้เฉพาะแก่ๆ แล้วใยมันจะแข็งๆ เป็นการกินมะกอกฝรั่งที่เปิดโลกมากๆ ขอโทษไม่ฝาดนะจ๊ะ
เออ ใช่ ไม่ฝาด ครับ แต่มาได้พอดีเป๊ะเลย
พริกเกลืออร่อยเนาะ พริกเกลือไม่เผ็ดเกิน จริงๆ อร่อย อันนี้ไม่อวยนะ
ไปครับ
อร่อยลงตัว ใครอยากตามนะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ในตะกร้า อยากให้ลองกิน
อร่อยว่ะ
อร่อย อร่อย